จากนี้ไปจะเรียกใครว่าพ่อหนา จากนี้ไปทุกภัยมาใครจะเห็น จากนี้ไป เดือนตุลาคม ถือว่าเป็นเดือนแห่งการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของเราชาวไทยทุกๆคน นั่นก็คือวันที่ 13 ตุลาคม 2559 เราได้สูญเสียพ่ออยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาวันนี้ก็หวนมาครบ 4 ปีพอดี ผมจึงได้แต่งกลอนบทนี้เพื่อน้อมรำลึกถึงพ่ออยู่หัวรัชกาลที่ 9 ดังนั้นเชิญเพื่อนๆมาน้อมรำลึกและรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะครับ 70 ปีที่พระองค์ทรงครองราชย์ ปวงประชาผาสุกกันทั่วหน้า ทศพิธราชธรรมปฏิบัติมา มิเคยจางจากพระทัยของพระองค์ โครงการหลวงเกิดขึ้นทั่วประเทศ เพราะเสด็จเยี่ยมเยียนทุกพื้นที่ ถิ่นกันดารที่เจริญทุกข์ยากมี ทรงปรีดีฟื้นฟูเพื่อประชา ทรงเหน็ดเหนื่อยตลอด 70 ปี มิเคยมีวันได้เสวยสุข คิดค้นสร้างทุกสิ่งเพื่อแก้ทุกข์ สอนลูกๆอยู่พอเพียงเสมอมา 13 ตุลาคมวันพ่อสิ้น ทั้งแผ่นดินน้อมใจอำลาพ่อ ทรงเสด็จสู่สวรรค์น้ำตาคลอ ใจอยากขอให้พ่อนั้นกลับมา จากนี้ไปจะเรียกใครว่าพ่อหนา จากนี้ไปทุกภัยมาใครจะเห็น จากนี้ไปหากคนไทยแตกกันเอง ใครจะเป็นคนเยียวยาจากนี้ไป เหนื่อยแล้วพ่อหลับเถิดให้สบาย จากนี้ไปลูกๆค่อยสานต่อ ปฏิญาณจะรักการตามรอยพ่อ และน้อมขอเป็นข้าลงบาตรทุกชาติไป 9 YouTube ช่องกันเองเดอะม้ง และ Facebook เพจกันเองเดอะม้ง